Apple เข้าเจรจากับผู้ผลิตชิ้นส่วนหลายราย เพื่อผลิตเซ็นเซอร์ LiDAR สำหรับรถยนต์ไฟฟ้า Apple Car Apple กำลังเปิดรับสมัครวิศวกรเพื่อเข้ามาทำงานในการพัฒนา หก จี Google Chrome กินแรมมากกว่า Safari บน macOS Big Sur ถึง สิบ เท่า อัปเดตข่าวสารสาระไอทีที่น่าสนใจ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ เอ็มซ่า channel รีวิว มาติดตามเรื่องราวข่าววงการมือถือ สาระไอทีที่น่าสนใจด้วยกันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้กับผมแอดมินต้นกล้า Apple เข้าเจรจากับผู้ผลิตชิ้นส่วนหลายราย เพื่อผลิตเซ็นเซอร์ LiDAR สำหรับรถยนต์ไฟฟ้า Apple Car แหล่งข่าวบลูมเบิร์กแจ้งว่า Apple ได้กระแสตอบรับที่ดีกับโปรเจกต์แผนการสร้างรถยนต์ไฟฟ้าอย่าง Apple Car เป็นอย่างมาก โดยในตอนนี้ Apple กำลังเสาะหาผู้ผลิตชิ้นส่วนหลายรายสำหรับเซ็นเซอร์ LiDAR ที่จะนำมาใช้กับ Apple Car โดยโปรเจกต์ Apple Car นี้รู้จักกันในนาม Project Titan โดย Apple ได้เข้าเจรจากับผู้ผลิตชิ้นส่วนที่มีศักยภาพสำหรับชิ้นส่วนเซ็นเซอร์ที่ใช้แสงเลเซอร์ ซึ่งคาดเดาว่าเป็นเซ็นเซอร์ LiDAR ที่จะทำให้ Apple Car ตรวจสภาพแวดล้อมรอบตัวข้างรถได้ Apple ได้พัฒนารถยนต์ไฟฟ้าไร้คนขับนี้มาเป็นระยะเวลาหลายปีแล้ว โดยใช้วิธีการคิดค้นและพัฒนาแบบเดียวกับทุกผลิตภัณฑ์ของ Apple ที่ควบคุมทุกกระบวนการอย่างเคร่งครัดเองทั้งหมด โดยตอนนี้ Apple อยู่ในขั้นการดีไซน์รถอยู่ในขณะนี้ โดยหนึ่งในผู้ผลิตที่ Apple ได้เข้าเจรจาคือ Nissan Hyundai และ Kia ที่มีข่าวว่าการเจรจาทั้ง Apple และ Kia นั้นได้ถูกพับเก็บลงแล้ว ที่มา iPhone Hack Apple กำลังเปิดรับสมัครวิศวกรเพื่อเข้ามาทำงานในการพัฒนา หก จี Apple กำลังประกาศรับสมัครวิศวกรเข้ามาทำงานในตำแหน่งวิจัยและพัฒนาเทคโนโลยี หก จี ที่คาดว่าจะมาพร้อมใช้งานในอีก สิบ ปีข้างหน้า อ้างอิงจากรายงานของสำนักข่าวบลูมเบิร์ก มาร์ก กอร์แมน จากสำนักข่าวบลูมเบิร์กรายงานว่า Apple กำลังเปิดรับสมัครวิศวกรให้เข้ามาทำงานที่สำนักงานของ Apple ในซิลิคอนแวลลีย์และซานดิเอโก โดยระบุลักษณะงานว่าเป็นการวิจัยและการออกแบบระบบสื่อสารไร้สายยุคถัดไป พร้อมเข้าร่วมกับฟอรัมอุตสาหกรรมที่กำลังพัฒนาเทคโนโลยี หก จี ถึงแม้ Apple จะเริ่มนำเทคโนโลยี ห้า จี มาใช้กับ iPhone ในปีที่แล้ว ซึ่งล่าช้ากว่าสมาร์ทโฟน Android แต่ตามรายงานของ Mark Gurman ก็แสดงให้เห็นว่า Apple มีความกระตือรือร้นที่จะพัฒนาฮาร์ดแวร์ของตนเอง เพื่อลดการพึ่งพาชิปเซ็ตจากบริษัทอื่น อย่างไรก็ตาม iPhone ของ Apple ยังต้องพึ่งพาโมเด็ม ห้า จี ของ Qualcomm ไปอีก สอง ปี โดยมีข่าวว่า iPhone ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด จะใช้ชิปโมเด็ม Snapdragon X หกสิบ และในปีหน้าจะใช้ชิปโมเด็ม Snapdragon X หกสิบห้า ที่มีความแรงระดับ สิบ กิกะบิต นอกจากนี้ปลายปีที่แล้ว Apple ยังได้เข้าร่วมกลุ่มอุตสาหกรรม หก จี ที่มีชื่อว่า Next G Alliance โดยมีเป้าหมายก้าวไปสู่ความเป็นผู้นำเทคโนโลยีมือถือในอเมริกาเหนือ และคาดว่าเทคโนโลยี หก จี จะพร้อมใช้งานในอีก สิบ ปีข้างหน้า ด้วยความเร็วสูงกว่า ห้า จี ถึง ร้อย เท่า ที่มา MacRumors Google Chrome กินแรมมากกว่า Safari บน macOS Big Sur ถึง สิบ เท่า ในผลการทดสอบล่าสุด ในการเข้าเว็บธรรมดาเบราเซอร์ Google Chrome นั้นใช้แรมมากกว่า Safari บน macOS Big Sur ถึง สิบ เท่า จากผลการทดสอบโดย Morten Just ในบล็อกจัดได้ชี้ว่าเขาได้เปิดเบราว์เซอร์ทั้งสอง และทดสอบบน macOS Big Sur เวอร์ชันล่าสุด โดยการทดสอบแรกจะทดสอบใน Virtual Machine และครั้งที่ สอง จะทดสอบบน MacBook Pro สิบหก นิ้ว รุ่นปี สองพันสิบเก้า แรม สามสิบสอง จิกะไบต์ โดยการทดสอบแรกเป็นการเข้าเว็บธรรมดา เช่น Twitter ถัดมาก็เป็น Gmail เพื่อเช็คอีเมล สำหรับผลทดสอบ Chrome ใช้แรมไป หนึ่ง จิกะไบต์ ในขณะที่ Safari ใช้ไปเพียง แปดสิบ เมกะไบต์เท่านั้น ซึ่งการทดสอบนี้เป็นการเปิดเพียงแค่ สอง เว็บไซต์เท่านั้น อีกผลการทดสอบเขาได้เปิดถึง ห้าสิบสี่ เว็บ และพบว่า Chrome ใช้แรมมากกว่าถึง ยี่สิบสี่ เท่าต่อเว็บไซต์ เทียบกับ Safari โดยทั้งสองเบราว์เซอร์นั้นไม่ได้ติดตั้งส่วนเสริมใดๆ และทดสอบบน MacBook Pro สองพันสิบเก้า โดย Chrome ใช้แรมถึง สองร้อยเก้าสิบ เมกะไบต์ต่อเว็บไซต์ ในขณะที่ Safari ใช้เพียง สิบสอง เมกะไบต์ โดยผลการทดสอบนั้นชัดเจนว่า Chrome นั้นสูบแรมมากกว่า เพื่อที่จะทำให้ผู้ใช้งานเข้าเว็บไซต์ได้อย่างรวดเร็ว และมีการตอบสนองไวขึ้น ทั้งนี้ Google Chrome นั้นก็ได้รู้จักกันในนามของเบราว์เซอร์กินแรมทั้งบน Mac และ Windows อยู่เป็นทุนเดิม ซึ่ง Google ก็ได้รับทราบและพยายามที่จะแก้ไขอยู่ในขณะนี้ ด้วย macOS Big Sur นั้น เบราว์เซอร์ Safari ก็ได้ปรับปรุงให้มีความเร็วเหนือ Chrome โดย Apple ได้กล่าวว่า Safari บน macOS Big Sur จะดาวน์โหลดเร็วกว่า Chrome ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ บนหน้าเว็บที่เข้าบ่อยๆ และยังดูวิดีโอได้นานกว่า หนึ่งจุดสามศูนย์ ชั่วโมง เล่นเว็บได้นานกว่า หนึ่ง ชั่วโมง เมื่อเทียบกับ Chrome และ Firefox ที่มา MacRumors ภาพหลุดสาย Lightning รุ่นทดลอง ชี้ Apple อาจจะกลับมาใช้สายที่เสียบได้ข้างเดียว ถ้าเกิดใครยังจำสายชาร์จ Apple แบบ สามสิบ Pin ได้นั้น แสดงว่าคุณได้ใช้ผลิตภัณฑ์ของ Apple มานานแล้ว โดยการเปลี่ยนดีไซน์จากการชาร์จหัวหนาๆที่เสียบได้เพียงข้างเดียว จนมาถึงสายชาร์จเล็กกระทัดรัดอย่าง Lightning ที่เสียบได้ทุกด้าน ไม่จำเป็นต้องหาเหลี่ยมมุมที่ถูกต้อง แต่ตอนนี้ Apple ก็ได้เริ่มทดสอบสายชาร์จแบบใหม่ที่เสียบได้เพียงข้างเดียวเหมือน USB-A แล้ว ผู้ใช้งาน Twitter Apple Demo ได้เผยภาพสาย Lightning ที่เสียบได้เพียงด้านเดียว โดย Apple ได้ส่งสัญลักษณ์เอาไว้ เพื่อบอกว่าผู้ใช้ต้องเสียบด้านไหนถึงจะถูกต้อง โดย Apple ได้เปิดตัวสาย Lightning เมื่อปี สองพันสิบสอง พร้อม iPhone ห้า และได้ใช้มาถึงปัจจุบัน แต่ Apple ก็เริ่มที่จะเปลี่ยนเป็น USB-C ในบางผลิตภัณฑ์เช่น iPad Pro และ iPad Air สี่ ทำให้มีการเชื่อมต่อใช้งานกับอุปกรณ์อื่นได้หลากหลายยิ่งขึ้น อย่างเช่น หน้าจอเสริมเป็นต้น ข่าวลืออีกอย่างหนึ่งก็คือ iPhone สิบสาม จะเลิกใช้พอร์ต Lightning และเปลี่ยนไปใช้ USB-C แทน แต่ถ้าเกิดไม่ใช่ดังนี้ ก็อาจจะเป็น iPhone แบบไร้พอร์ต และใช้ MagSafe ในการชาร์จแบตเตอรี่แทน โดยสาย Lightning นี้ได้ถูกใช้งานมาเกือบทศวรรษแล้ว และอาจจะถูกยกเลิกใน iPhone รุ่นใหม่ที่กำลังจะมาถึง ซึ่งต้องติดตามข้อมูลต่อไป ที่มา ดับเบิลยู ซี ซี เอฟ Tech Apple จะยังไม่นำฟีเจอร์ Reverse Charging ลงบน iPhone รุ่นถัดไป ก่อนที่ iPhone สิบเอ็ด จะเปิดตัวในปี สองพันสิบเก้า ก็มีข่าวลือว่า Apple เตรียมจะใส่ฟีเจอร์ Reverse Wireless Charging เพื่อให้ iPhone ชาร์จอุปกรณ์อื่นแบบไร้สายได้บน AirPods และ Apple Watch แต่จนแล้ว iPhone สิบสอง ก็ไม่มีวี่แววฟีเจอร์นี้จะใช้งานได้ แหล่งข่าว Bloomberg ได้ชี้ว่า Apple ได้ล้มเลิกแผนการที่จะนำฟีเจอร์ Reverse Wireless Charging ลง iPhone รุ่นถัดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดย Apple นั้นได้ใส่ฟีเจอร์นี้มาตั้งแต่ iPhone สิบเอ็ด จนกระทั่ง iPhone สิบสอง แต่ก็ไม่ได้เปิดให้ใช้งานแต่อย่างใด ฟีเจอร์ Reverse Wireless Charging นั้นเป็นฟีเจอร์สามัญของเรือธง Android ส่วนใหญ่ทำให้สามารถชาร์จสมาร์ทวอทช์และเอียร์บัดแบบไร้สายได้ แต่ตอนนี้การใช้งานนั้นอาจจะดูยุ่งยากเพราะว่าการนำอุปกรณ์ไปวางหลังเครื่องนั้นดูจะไม่ค่อยสะดวกสำหรับผู้ใช้หลายราย ความเร็วในการชาร์จก็ยังไม่ได้ถึงกับเร็วเท่ากับระบบชาร์จไว โดยฟีเจอร์นี้จะมีประโยชน์เล็กน้อยต่อเมื่อผู้ใช้งานเดินทางและไม่ได้พกสายชาร์จนั้นๆไปเท่านั้น ในปัจจุบัน Apple จึงหันไปลงแรงกับ MagSafe ที่ดูจะเป็นหนทางแก้ปัญหาที่เหมาะสมมากกว่า ดังนั้นการที่ Apple ล้มเลิกฟีเจอร์ Reverse Wireless Charging ในตอนนี้ก็ถือว่าอาจจะมาถูกทางแล้ว ที่มา iPhone Hack วิธีส่งไฟล์ AirDrop จาก iPhone ไปยัง Android และ พี ซี อย่างง่ายดาย โดยไม่ต้องติดตั้งแอปเพิ่มเติม หลังจากที่ Apple ได้เปิดตัว AirDrop ที่เป็นฟีเจอร์ส่งไฟล์ข้อมูลต่างๆ ภายใน Ecosystem ของ Apple ที่มีความรวดเร็วและความสะดวกใช้งานไปแล้ว เมื่อปีผ่านๆมา อีกสิ่งหนึ่งที่ AirDrop ยังไม่สามารถทำได้ก็คือการส่งข้อมูลข้ามแพลตฟอร์มไปยัง Android หรือบน พี ซี แต่ตอนนี้ก็มีบริการคล้ายๆกับ AirDrop ที่ชื่อว่า Snapdrop ที่มีฟีเจอร์คล้ายบน AirDrop แต่เราสามารถที่จะส่งไฟล์ข้ามแพลตฟอร์มได้ทั้ง Android และ พี ซี โดยมีวิธีการใช้งานง่ายสุดๆ ดังนี้ วิธีการใช้งานเข้าสู่ snapdrop dot net บนอุปกรณ์ทั้งคู่ที่จะรับส่งไฟล์ข้อมูล เลือกชื่อของอุปกรณ์ที่จะรับส่งไฟล์ข้อมูล กดเลือกไฟล์ข้อมูลที่ต้องการจะส่ง รอจนการส่งไฟล์ข้อมูลเสร็จสิ้น หลังจากที่ได้ทำขั้นตอนทั้งหมดก็ถือว่าการส่งไฟล์นั้นสำเร็จเสร็จสิ้น นับว่า Snapdrop นั้นเป็นฟีเจอร์การรับส่งไฟล์บนเบราว์เซอร์ที่ทำหน้าที่ได้เหมือน AirDrop ทั้งไวใช้ง่ายและสะดวกไม่แพ้ของจริงเลยทีเดียว รับรองว่าจากนี้การส่งไฟล์จะง่ายขึ้นอีกเป็นกองเมื่อได้ใช้วิธีนี้ ขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ และนี่ก็คือข่าวสารวงการมือถือ สาระไอทีที่น่าสนใจที่หยิบมาฝากกันในวันนี้ครับ หากผิดพลาดประการใดคำไหนชื่อใดที่อ่านผิด ต้องกราบขออภัยไว้ด้วยนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารวงการมือถือ สาระไอทีที่น่าสนใจ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับ เอ็มซ่า Channel รีวิว นะครับ สวัสดีครับ